สวัสดีค่ะฉบับสวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะ ค่ะมื้อนี้นะคะมาพบเจอกันนะคะ ในคลิปของนะคะเซียนกันอเนกนะพี่น้องเนาะกาเลขแนวทางนะคะ เลขตารางของเพิ่นนะคะกาได้เข้าเนาะพี่น้องเนาะเข้านะคะเป็นนะคะศูนย์หานะคะเนาะค่ะเพราะว่าเลขในตารางของเพิ่นนะคะหกตัวนะคะ เขาแน่นอนนะคะบ่มีพลาดนะคะ ถ้าบ่มักที่เพิ่นนะคะ จับคู่ให้พี่น้องสามารถจับคู่เองได้นะคะเนาะการแนวทางตัวเลขของเพิ่นจังใดก็มารอนะคะ ติดตามรับชมน้ำกันนะคะ ในงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะ2565นะคะค่ะมานะคะ โทรสัมภาษณ์เพิ่นน้ำกันเลยนะคะเนาะ
โอ้ครับ
จ้าสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
จ้า จะพาแฟนคลับทางช่องมาติดตามแนวทางตัวเลขคือเก่าค่ะพี่คะ
ครับผม
ค่ะงวดนี้เฮ็ดแล้วแล้วเนาะพี่เนาะ
เงียบ
ค่ะพี่ค่ะสัญญาณขาดหายค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ เป็นยังไงค่ะพี่คะแนวทางงวดนี้ได้หรือบ่ค่ะ
อืมได้แล้วครับ
จากในงวดที่ผ่านมาเลขตารางเฮากับบ่พลาดนะคะเนาะเขานะคะศูนย์หาเนาะ
ครับ ครับ ครับผมมันเข้าสาสี่สามตัวนะครับ
ค่ะแม่นค่ะเขาสามตัวสี่ศูนย์หาเลยนะคะ
สี่ศูนย์ห้า
ในตารางบ่พลาดอีหลีเนาะพี่เนาะค่ะแนวทางงวดนี้พี่คะในตารางเฮาได้เป็นตัวใดแน่ค่ะงวดนี้นะ
ครับ ครับผม งวดนี้ นี่อัดแล้วอัดแล้วใช่ไหมอัด
ค่ะ อัดแล้วค่ะ
เสียงเลยใช่ไหม
ค่ะ
งวดนี้ได้ในตารางแถวบนมีแปดห้าสองครับ
แปดห้าสองค่ะ
แถวล่างเก้าหกสามครับ
แถวล่างเก้าหกสาม
ครับ
ครับ
ค่ะพี่ในตารางนี่ของเฮานี่แตกสามตัวดูบ่ค่ะพี่คะ
ก็มันก็มีแบบ แบบที่เข้าสองตัวบนล่างอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แล้วก็อ่า
แต่งวดที่ผ่านมานี่เขาแต่บนเนาะค่ะเนาะพี่เนาะ
ครับ
เข้าแต่บนแล้วก็เขาเป็นแตกสามตัวนะคะ
ครับก็แตกสามตัวมาสองงวดติดแล้วครับ ตั้งแต่สี่หนึ่งเจ็ดครับสี่หนึ่งเจ็ดก็สามตัว
อ๋อ ค่ะสี่หนึ่งเจ็ดสามตัว
เพราะที่ผ่านมาครับ
อ๋อ แล้วก็งวดที่ผ่านมาแตกแตก
ครับ
แตกสามตัวนี้ในตารางนี่สองงวดติดนะคะ
ครับ
ค่ะงวดนี้พี่มักสามตัวนี่ชุดสามตัวมีตัวใดเนี่ยค่ะพี่คะ
ชุดสามตัวจะมีหกสองเก้าครับ
หกสองเก้าค่ะ
ครับ
สามเก้าห้าครับ
สามเก้าห้าครับ
สามแปดห้าครับ
สามแปดห้าครับ
แปดสองสามครับ
แปดสองสามครับ
สามตัวเน้นที่สามเก้าห้าครับ
เน้นที่สามเก้าห้าใช่ไหมพี่
ครับ
โอเคครับ
ปากกาแดง
สองตัวมีหกชุดครับ
สองตัวมีหกชุดค่ะ
ตัวมีหกชุด
สองหกสองเก้า
ค่ะ
เก้าสามครับ
เก้าสามค่ะ
หกสาม
หกสามค่ะ
เก้าห้าสองห้าครับ
เก้าห้า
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 สอง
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 ห้า
ห้า
ห้าครับ
สองตัวเน้นที่เก้าห้าครับ
สองตัวเน้นเก้าห้า
เน้นเก้าห้าเนาะ
คู่เดียวเน้นๆเลยใช่ไหมพี่
ครับ
โอเคครับ
เป็นบนล่างเนาะพี่เนาะกลับน้ำแมันบ่ค่ะ
ครับสองตัวเป็นบนล่างครับ กลับด้วยครับ
กลับด้วยเนาะ
ครับ แนวทางของเขากับบ่หลายหางเนาะพี่เนาะ
ครับ
โอเคนะครับเนาะเป็นหกชุดหก
ค่ะ
ถ้า FC ไม่ชอบตัวตรงที่จับให้ก็จับในตารางได้นะครับ
ครับ
อ๋อค่ะ สามารถจับเอาในตารางได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ถ้าคนจับเก่งนี่มีแตกสามโตวอีกเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
จ้าอืม พี่มักคู่เดียวนี่บ่ค่ะ มักเก้าหาคู่เดียวนี่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
อืมค่ะ
อ๋อ เป็นการมักส่วนตัวเนาะพี่เนาะ FC อาจสิมักคู่อื่นก็บ่เป็นหยังเนาะพี่เนาะ
ครับ ใช่ครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ผมก็ก็ไปจับในตารางเพิ่มนะ
ผม
ก็แบบเป็นกันไว้อ่ะ
ค่ะ
อืม แต่ถ้าจับให้หมดก็มันจะดูว่าเยอะเกิน
ค่ะให้ให้ก็ลอง
ครับครับ
ใช่
ให้แฟนคลับเพิ่นจับเอาในตารางก็ได้เนาะพี่เนาะ
ครับ
นะคะเพื่อผู้เพิ่นจับ จับออกมาแล้วได้ชุดเต็มแล้วเพิ่นตัดดับเป็นก็สิเหลือหน่อยคู่เนาะพี่
อ่า
จ้ะค่ะถ้ามีเพิ่มเติมอีกบ่พี่ แนวทางตัวเลขคิดว่าเราโค้งสุดท้ายมีเพิ่มเติมอีกบ่ค่ะ หรือว่ามีโค้งเดียวคะ
ของผมไม่มีเปลี่ยนแปลงครับ คือชุดปล่อยก็คือปล่อยอันนี้เลยนะ
อ๋อ อ๋อ
โอ้ครับ
ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับผม
คู่เดียวปล่อยยาวฮอดโค้งสุดท้ายเลยบ่คะ
ครับ
อ๋อ
อืมค่ะเก้าหานี่ก็งามอยู่เนาะพี่เนาะ
ผมกลัวว่าจะดังงวดเนี้ยเก้าห้านะ
จ้ะแม่นแม่นเพราะว่า คิดว่าน่าสิดังค่ะ เพราะว่าก็มีสำนักปล่อยออกมาแน่แล้วค่ะเก้าหาค่ะ
ครับให้ผมไม่ถึงไม่อยากจะปล่อยหลังแล้วผมติดต่อ
ค่ะ จ้ะบ่เป็นหยังดอกพี่ก็
แอด ไม่ติดต่อกลับมา เดี๋ยวหาว่าเดี๋ยวหาว่าเอาเลขเขามาลงอีกอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ พอดี พอดีไล่เขาบ่ได้พี่มีปัญหาค่ะ หัวแตะเฮ็ดคืนได้ค่ะ
อืม ครับผม ครับ ถ้าถูกผิดไม่ว่ากันนะครับ เป็นเลขคำนวณนะครับ ตรงนี้
จ้าแม่นแม่นค่ะเป็นแนวทางค่ะ
ครับครับไม่เป็นไรครับ อืมเพราะว่า
ครับ
FC เฮาก็ฟังพี่เว้าอยู่นะครับ
ครับผม
เพราะว่าเฮาเอ่อ FC ก็สิได้ยินนำกันนะครับที่เป็นแนวทางนะครับก็ FC เฮาก็คือสิเข้าใจอยู่ล่ะพี่
ค่ะ เลขทุกโตวมีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเนาะค่ะเนาะถ้าบ่มักที่
ครับ ครับผม
พี่เพิ่นจับให้พี่น้องแฟนคลับก็ให้จับคู่เอาในตารางคือในตารางเฮานี่เดินยาวมาจักงวดก่อพี่
ของผมเดินมาตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะ
ปีหกสี่อ๋อแสดงว่าในตาราง
โอ้
ครับผม
นี่คือว่าพลาดเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับ
อ๋อก็คือว่า
ก็เข้าสองตัวบนล่างอย่างเงี้ย ถ้าไม่สองตัวบนล่างก็เข้าล่างหรือเข้าบนอย่างเงี้ยสองตัวอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อืมก็อยู่ที่ว่าเราสิจับตำแหน่งถูกบ่แม่นบ่พี่
อืม
ครับผม
อ๋อค่ะ แต่ว่าในตารางนี่บ่พลาดเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
จ้ะถ้าคนจับเป็นนี่ก็สิได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ
ครับ
จ้ะเอาค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะ พี่เซียนกันอเนกหลายๆเด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
เอาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่รับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากเซียนกันอเนกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะชุด 3 ตัวนะคะ เพิ่นฟันเน้นไปอยู่ที่ 395 นะคะอ่าตัวเน้นนะคะ เพิ่นเน้นให้นะคะ ก็คือหางเดียวนะพี่น้องเนาะสำหรับชุด 3 ตัวนะคะครับถ้าพี่น้องบ่มักนะคะ ที่เพิ่นจับคู่ให้หรือว่าประกบคู่ให้นะคะ พี่น้องสามารถเอาเลข6ตัวนะคะ ในตารางนะคะ มาประกบคู่เองได้นะคะ อย่าลืมว่าในตารางหกตัวนะคะ แตกสามตัวมาแล้วสองงวดติดนะคะเนาะพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะ เป็นแนวทางนะคะเนาะแล้วก็ชุดเลขล่างนะคะ เพื่อนให้มาพี่น้องนะคะ เป็นหกคู่นะคะย้ำว่าเป็นบนล่างนะคะกลับน้ำเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็โตวที่เพิ่นฟันเน้นให้พี่น้องนะคะก็มีหางเดียวนะคะ คู่เดียวนะคะเนาะคือ 95 นะคะ พี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางนะคะ ฝากตอนพี่น้องในงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2565 นะคะเนาะเอาค่ะ เขามารับชมคลิปนี้แล้วนะคะ มักหรือว่าชอบนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องคะสิได้บ่พลาดข่าวสารแนวทางดีๆ เด็ด ๆ จากทางช่องนะคะ สำหรับพี่น้องคนใดที่เขามารับชมใหม่นะคะก็อย่าพลาดที่สิกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสิได้บ่พลาดข่าวสารนะคะเนาะเอาค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะฉบาขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ ให้พี่น้องโศกหมันร่ำรวยสุกุสุคนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ